ตั้งแต่ Dragon Apocalypse เปิดให้เล่นเราได้รับเสียงตอบรับจากนักผจญภัยอย่างล้นหลาม พร้อมกันนี้เราขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในการเล่น สำหรับปัญหาในรอบแรกเราได้จัดทำแผนปรับปรุงเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว และกำลังเร่งพัฒนาอย่างเต็มที่ คาดว่าจะอัปเดตได้ในช่วงกลางถึงปลายเดือนสิงหาคมมาดูกันล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง เราวางแผนที่จะปรับลดความแข็งแกร่ง และความเสียหายของบอส หลังการปรับนักผจญภัย จะสามารถกำจัดบอสได้รวดเร็วยิ่งขึ้น การปรับปรุงครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการเล่นและให้ผู้เล่นมีโอกาสควบคุมการเล่นได้ดีขึ้น เพื่อให้นักผจญภัยสนุกกับเกมได้เต็มที่ ในด้านความสะดวกในการเก็บกล่องสมบัติระบบจะมีแผนปรับปรุงดังนี้ ขยายระยะเวลาเก็บกล่องสมบัติ และแสงจากกล่องสมบัติจะสว่างและชัดเจนมากขึ้น เพื่อให้สะดวกต่อการหากล่องสมบัติ นอกจากนี้ประสบการณ์ในการเก็บกล่องสมบัติของนักผจญภัย จะได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น เมื่อเก็บกล่องสมบัติแล้วระบบจะเก็บกล่องอื่นๆ ให้โดยอัตโนมัติ และหากตัวละครเสียชีวิตกล่องสมบัติจะไม่ถูกลบหายไป เรายังจะมีการปรับระบบรางวัลของ MVP ด้วยรางวัล MVP ส่วนบุคคล จะเปลี่ยนเป็นรางวัลทีมเมื่อใดก็ตามที่นักผจญภัยในทีมใดทีมหนึ่งได้รับ MVP ทุกคนในทีมจะได้รับกล่องรางวัล MVP และกล่องนี้จะไม่ถูกจำกัดจำนวนการรับเหมือนกับรางวัล MVP ในพื้นที่รางวัลในกล่องสมบัติจะเพิ่มขึ้นและรับได้ง่ายขึ้น ขอเชิญนักผจญภัยทุกท่านมารวมทีม และร่วมสนุกกันเยอะๆนะ นักผจญภัยที่เข้าร่วมกิจกรรม Dragon Apocalypse หรือมังกรทำลายโลก จะได้รับกล่องการตื่นขึ้นของเวลาและอวกาศ และกล่องกาลเวลาและอวกาศ ภายในมีคูปองเคลียร์ dungeon เมื่อเคลียร์ dungeon นักผจญภัย สามารถเลือกใช้คูปองได้ตามต้องการ แต่ละใบจะช่วยลดจำนวนเวลาเล่นเกม 10 นาทีทันที เวลาการเปิดกิจกรรม Dragon Apocalypse จะปรับจาก 14 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเป็น 14 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาจำนวนรอบทั้งหมดในแต่ละสัปดาห์จะเพิ่มจาก 24 รอบเป็น 40 รอบ นี่คือแผนการปรับปรุงเบื้องต้นของกิจกรรม Dragon Apocalypse ขอบคุณนักผจญภัยทุกท่านที่สนับสนุนและให้ข้อเสนอแนะมาโดยตลอด เวอร์ชั่นปรับปรุงใหม่คาดว่าจะเปิดให้เล่นในช่วงกลางถึงปลายเดือนสิงหาคม เราจะมอบประสบการณ์การเล่นที่ดียิ่งขึ้น เพื่อตอบแทนความอดทนของทุกท่าน รอติดตามกันได้เลย